เห็ดตะไคร้ดงนะครับ อันนี้เป็นเห็ดนกเขานะครับ มันเถ่าเบิด <laughs> เท่าไรก็เบานะครับ เห็ดนกเขา โอ้เพีย สีก็ยังเห็ดไอ้ อันนั้นพี่น้องเห็ดปวกฟาน เผาเบิดมึงเป็นมูอยู่ด้วยนะครับ อืมเดี๋ยว นี่อีกบ่ เป็นดอกบานไปแล้ว เกิดหม่องตรงป่าไฟใหม่นะครับ เนาะป่าไฟใหม่ก็เริ่มเกิดเห็ดดินแล้วนะครับ เนาะมาพอเห็ดผึ้งแดงพี่น้อง โอ้เน่าเบิด แดงค้ามหรือแดงยังเนี่ย ผึ้งแดงเลยนะครับ เน่าแล้วดอกหนึ่ง พ่อเห็ดผึ้งแดงครับป๊าด บานบักใหญ่ ไม่ได้มาสองมื้อ นี่ครับ ผึ้งแดง ดอกบักใหญ่เลย ดอกเดียวโคโลครับ เห็ดหน้าแหล่ กับเห็ดหน้าขาวครับ เห็ดหน้าแหล่ดอกว่างามพี่น้อง อันนี้เห็ดนก เห็ดนกเขานะครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ ปาด มาพ่อเห็ดตะไคร้ดงพี่น้อง ดอกใหญ่แท้ นี่ โอ้งามๆเลยครับ ปวกกำลังกิน ตะไคร้ดงนะครับ ดอกใหญ่แท้ อีกดอกหนึ่งดอกน้อย มีสำนีเด้ หมูละบ่กี่ดอก เห็ดนาแหล่นะครับ ก็สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีวันที่สิบสามนะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องนะครับหลังจากคลิปที่แล้ว เข้าไปหาเห็ดเผาะมานะครับ เอาเห็ดมื้อนี้พี่น้อง เป็นเห็ดดินเห็ดรวมนะครับเห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่นาขาว ไอเห็ดตะไคร้ดง หายากอยู่ หายากอีกคือเก่านะครับ ในเห็ดผึ้งแดงมาดอกหนึ่งดอกบานๆพี่น้อง <laughs> ใหญ่ไว้ขนาดนะครับ เอานะครับสำหรับมื้อนี้จะไหนตามรุ่นตามเบิ้งน้ำกันอีกคือเก่าพี่น้อง ว่าสิหมานบ่นะครับ คนก็บ่ค่อยขึ้นมาดอกเห็ดเห็ดหายากโพดนะครับ เดี๋ยวพิกัดนะครับพิกัดท้ายคลิปด้วยพี่น้องพิกัดโคก ไปดูน้ำกัน เห็ดผึ้งแดงนะครับ ไปพี่น้องนะครับเดี๋ยวเก็บเห็ดหน้าขาว ปุ่มที่เราเคยเก็บก่อนนะครับ โอ้ยขาวอะไร ว่ามันที่บ่ทันคน งามๆแข็งๆนะครับ ขาวจั่วครับ แข็งๆเลยพี่น้อง อันนี้ดอกจังซี่ก็น่าจะเป็น ถึกฝนนะดิ อันใดบ่พอเอาก็บ่เอานะครับ ถือฝนเมื่อคืนนี้ โอ้แล้วเบิด อืม บ่ค่อย บ่ค่อยหนาปานใด โอ้คุณ นี่ครับ เห็ดหน้าขาว แกงแซ่บเลยพี่น้อง บ่ค่อยเปื้อนนะมีใบไม้นะครับ นี่โอ้ มื้อนี้บ่ค่อยมีคนขึ้นมาปานใด ขาวจั๊วะครับ แล้วละ เห็ดตะไคร้ดงนะครับ ดอกงามเลยพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนขนาดพี่น้อง เอานะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วพี่น้องเอาผลงานของเฮามื้อนี้นะครับเพราะได้อยู่ได้กินอยู่ เห็ดนาแลนาขาวเห็ดตะไคร้ดงนะครับ เห็ดผึ้งแดง ใหญ่ดอกหนึ่ง ผลงานมื้อนี้ประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องนะครับเห็ดหายากอยู่หายากเติบน้ำนะครับ เห็ดส่วนมากมีแต่เห็ดหน้าขาวแหละพี่น้องออกน้ำอุ้ม ที่เคยออกนะครับ อุ้มที่ไฟบ่ไหม้ป่าบ่ไหม้นะครับ พิกัดเก่าของเฮากะโคกทรัพย์มงคลนี่คือเก่าเด้อพี่น้อง หายากอยู่ ส่วนมากช่วงนี้เป็นเห็ดดินนะครับ เห็ดทานเห็ดหน้าขาวนี่แหละ แบบที่เฮาได้เนี่ยแต่เฮาบ่ได้เห็ดทานเมื่อนี้ <laughs> พอได้กินอยู่ นี่ <laughs> ตัวกดกับตาคลิปอาจจะสั้นจักหน่อยนะครับ เอานะครับจังไหนกับคลิปนี้เอาไปทำนี้ก่อนคลิปหน้าสิพาไปโคกใดนะครับจังไหนตามรุ่นตามเบื้องน้ำกันอีกคือเก่าพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ